ขออวยพรในวิถีดีปีใหม่ ในวันที่จะถึงวันที่ 1 มกราคม เหลือเวลาอยู่อีก 4-5 วัน อาตมาเองอยากจะพูดคุยให้กำลังใจพวกเราสักนิดหนึ่ง ก่อนที่พวกเราจะได้รับกำลังใจนั้น อยากจะบอกสิ่งหนึ่งว่า เวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีใหม่ 2564 เราได้ย้อนระลึกนึกคิดหรือเปล่าว่า ความทุกข์ ความสุข การอยากได้ อยากมี อยากเกิด เราได้คำนึงคิดดูหรือเปล่าว่าเราประสบผลสำเร็จอะไรบ้าง ในสิ่งที่เกิดขึ้น และสิ่งที่มันดับไป เราเคยย้อนรำลึกนึกคิดหรือเปล่าว่า สิ่งนั้นมันเกิดจากความสุข หรือสิ่งนั้นเกิดจากความทุกข์ ถ้าเกิดจากความสุข เราก็ย้อนทบทวนว่าสิ่งนี้ควรกระทำ สิ่งนี้ไม่ควรละ หรือถ้าเรามีแต่ความทุกข์ในปี 2564 เราก็ย้อนว่าทบทวนอีกว่า สิ่งนี้ไม่ควรทำ สิ่งนี้ทำไปแล้วมันเกิดความทุกข์ และเพราะอะไร ก็เพราะสิ่งที่เราอยากมี อยากได้ อยากเป็นนั่นแหละ มันทำให้เราทุกข์ วันเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปไปเรื่อยไปเรื่อย กาลเวลาย่อมกินสรรพสัตว์พร้อมกับตัวของมัน เมื่อมันกินพร้อมกับตัวของมันแล้วชีวิตของพวกเรา ที่เคยมีความแข็งแรงที่ไม่มีความเจ็บ ไม่มีความไข้ ไม่มีความป่วยใดๆทั้งสิ้น มันก็ย่อมไม่เกิดขึ้นแก่เรา เพราะมันกินตัวเราไปเรื่อยไปเรื่อย ตั้งแต่ 1 มกราคม 2564 มา มันย่อมประสบสิ่งใดต่างๆมากมาย ต่อมา กาลเวลามันก็เดินขึ้นมาเรื่อย เราก็เดินขึ้นมาเรื่อย เราทบทวน เปิดตำราชีวิตของเรา แล้วย้อนกลับมาสู่ ปีใหม่ ปีใหม่นี้แหละ เป็นวันที่พวกเราจะต้องน้อมระลึกในตำราเก่าๆ ที่มันผ่านมาว่าเราเคยทำสิ่งนี้แล้วมันทุกข์ เราก็ละมัน เราเคยทำสิ่งนี้มันสุข เมื่อปี 2564 เราก็กระทำมัน โดยใจให้เกิดความสบาย เกิดความสงบ เพราะใจพวกเรานั้นต้องสร้างความสะอาดให้ได้ 2565 ที่จะถึงนี้ ขอฝากสิ่งหนึ่งว่า อย่าไปประมาทในกาลเวลา เพราะกาลเวลามันสร้างสิ่งที่เป็นทุกข์ก็ได้ สิ่งที่เป็นสุขก็ได้ พรอันประเสริฐ พรใดที่เลิศในโลกนี้ไม่มี สำหรับมนุษย์เรา เพราะพรที่ประเสริฐนั้นถ้าจะให้ว่า ขอให้พวกเรา อย่าเจ็บ มันก็เป็นไปไม่ได้ ว่าเราจะไม่เจ็บ ขอให้เราอย่าจนก็เป็นไปไม่ได้ เพราะทุกๆคนนั้นต้องดิ้นรนต่อสู้ กับสิ่งที่ทำมาหากินกันทุกๆวัน หรือจะอวยพรว่าขอให้เราทุกๆคนนั้นรวย มันก็เป็นไปไม่ได้ ว่าจะรวยในฉับพลันในปีเดียว แต่สิ่งที่อยากจะ เอาเป็นข้อคิด ข้ออวยพร ในปี 2565 นี้ก็คือว่า ขอให้พวกเราอย่าเจ็บใจ จงพยายามถนอมใจของพวกเราอย่าให้มันเจ็บให้มาก ระลึกรู้มัน ให้เป็นผู้รู้ ให้เป็นผู้ตื่น และ จงเป็นผู้เบิกบาน ขอให้พวกเราอย่าจน คืออย่าจนใจ จงพยายามพิจารณาเอาหลักธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า มาน้อมระลึกดู ว่าเราจนใจในสิ่งใด บางทีบางครั้งเราจนใจมากจนมีปัญหา เขาจึงใช้คำว่า เอาปัญญาแก้ไขปัญหา อย่าเอาปัญหาแก้ไขปัญหา จงเอาปัญหาแก้ไขปัญญา นี่แหละคือความไม่จน และขอให้เรารวยๆ ในทาน ในศีล ในภาวนา ในสิ่งที่เราน้อมระลึกเสมอว่าเราเกิดมาทั้งที ชีวิตของเรามันสั้นนัก แต่สิ่งที่เราจะฝากไว้ให้แก่ ธาตุทั้งสี่ของเรา ดินน้ำลมไฟที่อยู่ในก่อกายของเรานี้ ให้มันเกิดประโยชน์ให้มันรวยมากๆก็คืออะไร ก็คือสร้างบุญกุศล ทาน ศีล ภาวนา แล้วพวกเราก็จะพบหนทางของความสุขอันแท้จริง ส่วนหนทางความสุขที่ทางโลกปรารถนาให้แก่พวกเรานั้นคือการอวยพรนั้น ก็ไม่มีสิ่งใดที่ดีเท่ากับการลงมือกระทำในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ขอให้พวกเรานั้นจงเป็นผู้โชคดี มีชัยในหลักธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากัน ทุกคนทุกท่านเถิดขอเจริญพร